เหมือนจะรู้จักคนเยอะไปหมดมัน quantity แต่มันไม่ใช่ quality อ่ะยิ่งคุณอยู่กับ ตรงนี้ตั้งแต่เด็กคุณเจอความวุ่นวายตั้งแต่เด็กคุณจะรู้เลยว่าภายใต้ความวุ่นวายอ่ะมันก็มีความอ้างว้างอยู่เพราะผมเห็นนะเด็กที่อยู่กรุงเทพอะฮะ
อืม
พอเดินทางไปรถติดทำอะไรล่ะเล่นเกมใช่ไหมอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มันไม่ดีนะมันผมไม่ได้เป็น
ใช่
anti gamer หรืออะไรแต่ว่าผมรู้สึกว่าเด็กก็ควรจะโตในแบบ
ครับ
way ที่มันเป็นธรรมชาติอะ
อืม
ผมยังอยากทำเพลงต่อไปเรื่อยๆนะครับจนทำไม่ไหว ยังอยากเป็นดีเจยังอยากเปิดเพลงในคลับเหมือนทุกวันนี้ภาพที่ตัวเองมองอ่ะก็อยากเป็นคนแก่แบบเฟี้ยวๆคนหนึ่งอ่ะ
โดมก็ผ่านช่วงเวลาชีวิตนี้ตั้งแต่ทำงานก็ตั้งแต่วัยเด็กเลย
อืม
ทำเพลงก็เด็กมาจนถึงณปัจจุบัน
อืม
วันที่รู้สึกว่าดีใจที่สุดในชีวิตเลยคือวันไหนครับ?